วันพระเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพระแรกของปีตรงกับวันอาทิตย์ที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรม สิบสี่ ค่ำ เดือนอ้าย ปีฉลู วันจันทร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น แปด ค่ำ เดือนยี่ ปีฉลู วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนยี่ ปีฉลู วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรม แปด ค่ำ เดือนยี่ ปีฉลู และนั่นก็คือวันพระเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ